สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัยชาแนล ขอนำเสนอ เหรียญ10 บาท 2 สี หลายวาระครับผม แต่ที่หยิบมาให้เพื่อนๆได้ดูกันคือ ด้านหน้าเป็นพระบรมรูป2รัชกาลนะครับ เป็นรัชกาลที่5และรัชกาลที่9นะครับ แล้วเป็นรุ่นพระพักตร์ตรง เป็นเหรียญ10 บาท ด้านหน้า2พระองค์พระพักตร์ตรงนะครับ ก็เลยเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ทุกเหรียญมีความสวยงามในตัวเอง ดูมีความสวยงามนะครับ เป็นที่ ระลึกนึกถึงทั้งสองพระองค์ท่าน พระผู้ทรงพระคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับ น่าหาสะสมสำหรับท่านที่บูชาพระองค์ท่านก็หาไว้ห้อยคอก็ได้นะครับผม เอาไว้เลี่ยมห้อยคอเอาไว้ สวยงามมาก หลายวาระ สองพระองค์พระพักตร์ตรงอย่างนี้ ผมก็ว่าน่าจะมีอีกหลายหลายวาระนะครับ แต่เผอิญวันนี้เล่มที่ผมหยิบมานี้มีเห็นอยู่สามเหรียญก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจหรือยังไม่มีเหรียญเหล่านี้ไว้สะสมก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ยินดีแบ่งปันให้ครับผม ท้ายนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ขอบคุณครับ